ทุเรียน เอาแล้ว ทุเรียน ไม่เข็ด ไม่เข็ด อันนี้ได้ฟรีมา FC ให้มา 2.5 มันจะอลังการไหม ดูกัน ได้ไหม ได้ไหม <laughs> FC มา ได้อยู่ ปีนี้ยังกินไม่อร่อย ยังไม่ถูกใจ จากจันทร์ระยองก็ขอกินได้ รอกินศรีสะเกษ ขุนหาญอร่อย ขุนหาญปีแล้วกินขุนหาญอร่อย มันเลย มันแบบมันแก่มัน ปีนี้กินทุเรียนยังไม่โดนใจรสชาติ รอไปกินศรีสะเกษ <laughs> ขุนหาญ อันนี้เขาให้มา FC ให้มา FC ให้มา ได้ไหม ต้องกินลูก 4 โลกว่าจะอร่อย มัน อันนี้เขาให้มาเนาะ <laughs> FC ให้มา เนื้อประมาณนี้ โอ้ย โอ้ย 2 โล 2 โลครึ่ง ลูกน้อยๆ ลูกน้อยๆ มันต้อง4 โลนะกำลังดี4 โล ปึ๊บ โอ้แกะทุเรียนทีไรมือพังทุกที คนแกะขายมันเก่งฮะ ยอมรับว่าเขาเก่ง เขาแกะได้อะ <laughs> เราแกะมือพัง งั้น2 โลลูกเล็กๆอ่ะ หมดแล้วหน่อยเดียวเอง พอกินได้พอหายอยาก ประมาณนี้ ลูกเล็ก2 โลครึ่ง2 โล 5ตรง4 โลจะอร่อย เรากินศรีสะเกษ แรป